สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ผมได้ไปร่วมงานแถลงนโยบายประจำครึ่งปีของทางไทย Honda ครับ ที่จะพูดถึงทิศทางในการทำตลาดหลังจากครึ่งปี สองพันยี่สิบสอง มานี้ โดยในครั้งนั้นครับ หลายคนก็ได้ยิงคำถามเกี่ยวกับรถ ev Bike ของทางค่าย และผมเองก็ได้พูดนำเสนอไปตั้งแต่ในคลิปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รับชมยังไงก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนก่อนได้ แต่เมื่อไม่กี่วันก่อนครับ ผมได้เห็นบนโลกโซเชียลมีการแชร์โพสต์เกี่ยวกับรถ Benly-e ว่าเตรียมที่จะขายในไทย เพราะได้รับการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางภาครัฐ ซึ่งจะได้ส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งโพสต์ดังกล่าวครับ คนก็แชร์กันเป็นจำนวนมากมากกว่า หนึ่งพัน แชร์ และส่วนใหญ่ก็เข้าใจกันไปผิดครับว่ารถ Benly-e นี้จะขายทำตลาดให้กับคนทั่วไป ซึ่งข้อมูลตรงนี้ผมต้องชี้แจงไว้ก่อนเลยครับว่าน่าจะเกิดการเข้าใจกันผิดพลาด เพราะถ้าเกิดได้ฟังคลิปที่ผมได้พูดไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ผมได้ย้ำชัดว่า Benly-e จะมีการประกอบในประเทศไทย แล้วก็มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางภาครัฐ เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนทางมาตรการภาษี แต่ทว่าการขายนั้นก็ยังเป็นแบบ บี ทู บี หรือว่าจะเป็นแบบ บี ทู ซี ฟอร์ บี อยู่ คือถ้าให้พูดง่ายๆครับ ก็คือเป็นการขายแบบฟลีทให้กับองค์กรใหญ่ๆ รวมไปถึงให้กับเหล่าไรเดอร์ได้เช่าสำหรับวิ่งใช้งานแล้วก็จะต้องมีการ swap แบตเตอรี่ตาม station ซึ่งโปรเจกต์ตรงนี้ครับทาง Honda พูดชัดเจนว่าจะยังไม่มีการขายให้กับประชาชนทั่วไปในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นครับผมจึงต้องมาย้ำกันก่อนเลยครับว่า Benly-e ยังไม่มี plan ที่จะขายเป็น Production ev Bike ให้กับคนทั่วไปได้ใช้กันนะครับ ณ ขณะนี้ ในส่วน ev Production นี้คงต้องรอกันอีกสักพักใหญ่ๆเลยครับ สำหรับในคลิปต่อไปทางผมจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel ของเรารวมถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival ด้วยครับ วันนี้ผมพลขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ